สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพากันไปทัวร์วัดราชนัดดารามนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับวัด
ราชนัดดารามวรวิหารค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ด้านนอกนะคะ ซึ่งติดกับถนนมหาชัยนะคะ แล้วก็ทางเข้านะคะก็จะเจอกับรูปปั้นของ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3
ซึ่งท่านได้สร้างให้หลานสาวนะคะ
ชื่อว่าสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีค่ะ
ไปดูกันเลย
วัดราชนัดดารามวรวิหารเป็นพระอารามชั้นตรีชนิดวรวิหาร รัชกาลที่ 3 ทรงสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี วัดนี้จัดว่าสวยงามโดยช่างผู้ชำนาญในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยทรงโปรดให้เจ้าพระยายมราชหรือบุนนาค เป็นผู้ออกแบบแผนผังการสร้างวัด กำกับการสร้างพระอุโบสถ พระวิหารและศาลาการเปรียญ
ต่อไปพวกเราจะพาทุกคนไปกราบไหว้รอสามกันนะครับทุกคน ไปกันเลย เย้
แม้ความรักของสองเรา นั้นจะไม่อาจคืนกลับ
ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูข้างในกันว่าข้างในนั้นจะสวยขนาดไหน ไปกันเลย
เย้
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ใน
ตอนนี้เราอยู่ที่โลหะปราสาทค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาข้างในแล้วเราจะพาทัวร์ชั้นแรกไป
เมื่อพุทธศักราช 2389 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 แห่งมหาจักรี โปรดเกล้าให้สร้างวัดราชนัดดารามวรวิหารขึ้น เพื่อพระราชทานเป็นพระเกียรติยศแก่พระเจ้าหลานเธอ ถือเป็นพุทธศิลปสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกแห่งหนึ่งในบรรดาสถาปัตยกรรมไทยทั้งมวล สันนิษฐานว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ให้โลหะปราสาทเป็นที่สำหรับพระภิกษุสงฆ์ใช้จำพรรษา
อะไรนี่นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติเกี่ยวกับโลหะปราสาทข้างในก็จะมีหลายๆแบบหลายๆทางมากๆๆๆๆจะมีทางนี้ทางโน้นทางนี้ แล้วก็จะเดินไปทางนี้ต่อ
อยู่ชั้นสองแล้วนะคะ
นี่เราจะพาเดินไปดูชั้นสองกันนะคะ ไปกันเลย มีใช่ มีพระรูป หลายที่เลย
ตรงนี้เป็นโซน ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น3นะคะ เป็นสถานที่เดินจงกรมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเดินจงกรมกันนะคะ ยุบหนอ พองหนอ อันนี้เดินมาสุดทางเป็น บรรยากาศของชั้น3นี่นะคะ แต่ว่าชั้นนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยเป็นพื้นที่เดินจงกรมต่อไปเราจะเดินขึ้นไปชั้น4กัน
อยู่กันที่ชั้น4นะคะ เป็นสถานที่นั่งสมาธิค่ะ นี่เราอยู่กันที่ชั้น5นะคะ ตรงนี้ก็จะแบบเป็นคำสอนค่ะ
นี่เราจะพาทัวร์ชั้น5กันนะคะ ชั้น5เป็นที่ชมวิว อ๋อวิวสวยมาก
ตรงนี้ก็มีคำสอน ตรงนี้ก็มีคำสอนพระอรหันต์ค่ะ
ค่ะ
ยาวมาก
มีชั้น5ชั้น5ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะชั้น6ก็คือมันจะชม ทัศนียภาพ360องศาค่ะนี่นะคะจะเป็นคำสอนมีนิโรธแล้วก็อันนี้จะเป็นนิพพานค่ะจะพาไปดู วิวกันเลย นี่ นะคะก็จะเป็นที่ชมวิว360องศา สวยมาก ต้องขึ้นมาดูเฮ้ยตรงนี้มี อันนี้จะเป็นประวัติของวัดต่างๆที่อยู่ที่นี่
บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา ไม่ได้จะสิ่งซึ่ง
ชั้นบนก็มีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะพาไปทัวร์ด้านนอกกันไป นี่นะคะด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะพาไปเดินชมข้างนอกกันเลย
สถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใครของวัดราชนัดดารามนะคะ อย่างที่เด่นที่สุดก็คือโลหะปราสาท มี 37 ยอดสื่อถึงหลักธรรมของพระพุทธศาสนา โครงสร้างเป็นโลหะทั้งหลัง ดูแปลกตาแต่ว่ายังงดงามมาก ถือว่าเป็นแห่งเดียวในไทยและหาได้ยากมากในโลก ในตัววัดเองก็มีอุโบสถกับศาลาในแบบรัตนโกสินทร์ มีลายปูนปั้นและภาพวาดฝาผนังที่ดูแล้วรู้สึกถึงความประณีตของช่างไทยได้ไปเดินชมรอบๆจะรู้สึกเลยค่ะว่าวัดนี้ทั้งเรียบง่ายแล้วก็สง่างามในเวลาเดียวกัน
ภายในพระวิหารจะมีพระพุทธรูปปางรำพึงเป็นองค์ประธาน และมีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 3 อยู่ด้วย
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทใน